สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ เหมือนเช่นเคยวันนี้มีของมารีวิวอีกแล้ว นี่ครับ แบรนด์ Total ครับเหมือนเดิมเป็นของชิ้นที่ไหลของผมแล้วผมก็ไม่รู้ของ Total นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องขัดสีครับ แต่เป็นแบบโรตารี่นะ อันนี้ไม่ใช่เป็น Dual Action นะ จริงๆใน Total ตัวนี้ก็มี Dual Action ขายด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของผมมี Dual Action ที่เป็นไฟฟ้าปกติเนี่ยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ พอเราขัดเริ่มคล่องแล้วเนี่ย เอาจริงๆนะผมว่า โรตารี่จะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่ามันสามารถจะลบรอยได้ดีกว่า แล้วก็ทำงานได้เร็วกว่าที่เป็น Dual Action เพียงแต่ต้องระวังเรื่องของความร้อนที่เกิดขึ้นกับผิวสี นะครับ โอกาสที่ทำให้ผิวสีเสียเนี่ยเป็นไปได้เยอะมากมากกว่า Dual Action นะครับ เพราะว่า Dual Action เองเนี่ยมันแบบเหมือนมันเขย่าไง ความร้อนที่เกิดสะสมบนผิวสีมันจะไม่ค่อยมี นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะลบรอยลึก Dual Action มักจะทำไม่ค่อยได้นะครับ ในโรตารี่จึงเป็นคำตอบของเรื่องนี้เพียงแต่ว่าทักษะของการ ที่เราจะต้องมีความรู้ในการขัดเนี่ยมันจะต้องมีระดับหนึ่งเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผิวสีรถเสียนะ ผมบอกเลย สมัยแรกๆที่ผมเคยใช้พวกของมากิต้าที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ผมขัดจนสีไหม้เนี่ยเคยมาแล้วนะ <laughs> สมัยรุ่นๆนะขัดจนพังนะครับ <coughs> ตัวนี้ที่ ได้มาเนี่ยราคาก็ไม่แพงเดี๋ยวผม ขึ้นราคาให้ผมจำไม่ได้ <laughs> ซื้อมาแล้วลืมแต่เพิ่งจะมารีวิว <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะยังไม่ได้ใช้เลยนะ นี่คือ packaging เขา คือตัว Total ไม่ต้องพูดถึงผมมีแบตเตอรี่ของเขาอยู่หลายเซตเหมือนอยู่หลายก้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัว Total ใช้แบตร่วมกับพวก Ingco ได้นะครับ อย่างคราวที่แล้วที่ดูตัว ปั๊มลมไร้สายที่ผมรีวิวไปอ่ะ ก็ใช้ร่วมกันได้ครับ ตัวนี้เป็น 20 โวลต์ นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ร่วมกันก็ตัวนี้ 20 โวลต์นะครับ Max Share 2 แอมป์ 2 แอมป์ อ่ะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ตัว Total ตัวขัดตัวนี้เป็นรุ่น P20S นะครับ เป็น P20S ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็น Dual Action ตัวมันจะเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับรอบได้ แล้วก็เป็น Brushless Motor ครับที่สำคัญนี่ Brushless Motor นะ Brushless Motor ด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไร มีคู่มือครับ นี่คู่มือ คู่มือก็ แน่นอนไม่มีภาษาไทยนะ แต่ว่า Total แบรนด์มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า international แล้วอะ <coughs> ขออภัยนะครับ ซึ่งรอบปั่นก็ทำได้ตามนี้ นี่รอบปั่นเขาที่เขาทำได้นะครับ ที่มันทำได้ก็คือ500 800 1,000 1,500 2,000 2,500 แล้วก็สูงสุดที่ 2,800 รอบนะครับ ประมาณนั้น ซึ่ง เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะคู่มือประมาณนี้นะ แล้วก็ในชุดให้มาเป็น ตัวนี้ครับขนาด 125 มิลเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ก็คือ 5 นิ้วแหละ รองรับการปั่นสูงสุด 12,000 รอบนะ ซึ่งมันไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นเกลียวเพื่อใส่เข้าไปได้ รู้สึกตัวนี้จะเป็น M14 ครับ เป็น M14 นะ หาซื้อทั่วไปได้ครับ พวกใน Shopee มีขายผมก็ซื้อนะ ผมซื้อตัวเกลียว M14 นี้แต่ว่าตัวเนี้ยที่มีเนี่ย อันนี้เป็นแผ่น 6 นิ้วที่ผมซื้อนะ ผมซื้อแผ่น 6 นิ้วมาด้วย นะนี่ก็คืออันเนี้ยที่ผมซื้อ อันนี้คือแผ่นไม่ใช่6นิ้วเดี๋ยวนี้แผ่น 5 นิ้วที่ผมซื้อ เพราะฉะนั้นอันนี้บอกก่อนว่านี่คือสิ่งที่ผมซื้อเพิ่มนะ นี่คือสิ่งที่ผมซื้อเพิ่ม ในเซ็ตให้อะไรมาอีก เดี๋ยวให้ดูครับ <coughs> เรียบหนึ่งแกะมาก่อน เอาออกให้หมดเลยแล้วกันนะในกล่องมีอะไรบ้าง อันนี้คือที่เขาแถมมาให้ นี่คือที่เขาแถมมาให้ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยคือผมซื้อมานะ ซื้อมาเป็นแผ่น 5 นิ้ว อันนี้เป็นแผ่น 6 นิ้ว อันนี้คือจริงๆมันคือ 4 นิ้วอ่ะ ผมเอาไปใส่กับตัวแผ่นขัด 5 นิ้ว นะครับ อันนี้คือ 6 นิ้ว ก็ไปใส่กับตัวที่เป็น 7 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ เกลียวคือ M14 M14 สิ่งที่เขาให้มาด้วยคืออะไรครับ ฟองน้ำก็คือแผ่นขัดฟองน้ำสีเหลือง ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการขัดหยาบ สีเหลืองจะขัดหยาบหน่อย เนื้อจะแข็งๆหน่อยนะครับ ถ้าต้องการจะแบบขัดแบบ เบาๆ ผิวๆ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น แต่ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะ บางยี่ห้อก็อาจจะไม่ได้พูดถึงลักษณะสีที่เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวที่ให้มาด้วยหน้าตาประมาณนี้เทียบให้ดู เทียบกับตัวผมได้เห็นว่าขนาดเป็นยังไง นะครับ ดู body กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือเกลียว 14 มิลเอ้ย M14 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยึดได้ซ้ายขวา ก็คือตัวนี้ ผมใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะ ผมถนัดขวา เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ตัวนี้ยึดเข้าด้านซ้าย นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ เน้นย้ำว่าควรใส่นะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อมันสะบัดนะครับ เป็นประมาณนี้ จับประมาณนี้ ผมใส่แบตเลยแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพ แบตก็จะใส่จากด้านหลังนะครับ ใส่จากด้านหลังแบบนี้ เรียบร้อยนะเวลาเราขัดเนี่ยแบตมันก็จะหด นะประมาณนี้ บางยี่ห้อใส่สไลด์ข้างแต่ว่าตัวนี้ใส่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ มีบอกสเปคด้านข้างนี่ผมให้ดูรอบๆตัวก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ประมาณนี้ นะครับนี่ ดูด้านบน ด้านบนมีอะไรบ้างตัวนี้ใช้ในการล็อก ล็อกเพื่ออะไรครับ ล็อกเพื่อใส่ตัวหัวนี้ เนี่ย หมุนเข้าไปใช่ไหม ปึ๊บ คือปกติเราจะใช้เป็นประแจตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่แบบใช้ล็อกเพื่อจะขันให้มันแน่น เนี่ย ล็อกไป แล้วก็ปึ๊บขันให้มันแน่น แค่นี้เอง เสร็จแล้ว เห็นไหม ไม่ยากไม่ยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดเครื่อง สังเกตดูนะว่าตอนนี้เปิดแล้วนะครับ รอบขึ้นมาเป็นเลขศูนย์ เลขศูนย์ก็คือยังไม่ทำนะครับ ยังไม่ทำ เราจะเริ่มใช้งานได้ก็คือ กดเปิดเครื่อง อันนี้เลข5หมายความถึงอะไร หมายความถึงว่า500รอบ ฟังเสียงดูแล้วกันนะ อันนี้800รอบ 1,000รอบ 1,500 รอบ 2,000 รอบ 2,500 รอบ แล้วก็สูงสุดครับ 2,800 รอบนี่คือเสียง พอปิดเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราเปิดใหม่เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันมี memory จำนะ พอเปิดปุ๊บ ก็กลับมาเป็น500รอบเหมือนเดิม นะครับจะไม่มี memory จำเราต้องมาปรับเองนะ แต่ว่าถามว่ายากไหมไม่ยากนะ เพราะอะไร เวลาเราจับตรงนี้ถูกไหม นิ้วโป้งเราอ่ะกดได้เลย มันไม่ได้ยากอะไรนะครับเอื้อมมาเปิด แล้วกด แล้วขัด นะ ปรับได้เลย ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ตัวการขัดแบบโรตารี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับเพราะว่าโอกาสจะทำให้ผิวรถเสียหายได้ในช่วงเวลาอันสั้นนี่บอกเลยว่าเกิดนะ เวลาขัดก็ต้องดูครับว่า พวกแผ่นขัดบางอันเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ลงแบบแนวไหนพวกแผ่นขัดแบบขนแกะสั้นขนแกะยาวมันมีหลายแบบนะ ขนแกะยาวก็ไว้สำหรับพวกลบรอยลึกนะครับขนแกะสั้นก็ลบรอยที่แบบว่าจางๆหน่อย จะว่าลึกก็ได้นะเพียงแต่ว่ามันจะทิ้งรอยไว้ไม่เยอะนะทิ้งรอยของพวกรอยขนแกะไม่เยอะสำหรับพวกขนแกะสั้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมีพวกที่เป็นแผ่นผ้าไมโครไฟเบอร์เดี๋ยวนี้ก็มีนะ มีเหมือนกันใช้ในการแบบขัดเก็บรายละเอียดแล้วก็มีพวก เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกอะไรแผ่นดินน้ำมันเอาไว้สำหรับ ดึงคราบฝังแน่นก่อนที่จะเคลือบสีอันนี้ก็ทำได้ตัวนี้ก็มีเหมือนกันแม้เวลาที่เราลงตัวแผ่นขัดตัวเนี้ย มันจะมีคู่มือเขาอะว่าจะต้องลงแบบไหนลงแบบ แนวระนาบ หรือเฉียง ก็ต้องไปอ่านดูครับว่าแต่ละแผ่นนั้นเขาต้องการให้เราทำอะไรนะครับก็ไปใช้คู่กับพวกน้ำยาขัดสีแบบขัดหยาบขัดละเอียดหรือว่าจะลงแว็กอันนี้ทำได้หมดนะอย่างลงแว็กถ้าถามผมผมคงเปิดแค่500รอบอะแล้วก็ลง แต่ถามว่าผมจะลง <laughs> ผมคงไม่ลงเพราะถ้าจำได้เนี่ยรถผมมันเคลือบ แก้วไว้ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมานั่งลงแว็กอะไรประมาณนี้แต่ว่าไว้ขัดพวก อาจจะเป็นพวกชิวมอไซค์ผมอะมันโดนฝุ่นโดนหินอะไรพวกนี้เป็นรอยอันนี้ก็น่าจะโอเคเอาไว้สำหรับ ลบรอยประมาณนั้นหรือว่าชิวหมวกกันน็อก รอยเต็มเลยบอกตรงนะเป็นอะไรที่ มันไม่ได้เหม็นมีสารเคลือบแข็งทำให้แบบว่ามันเกิดรอยได้ง่ายสำหรับพวกหมวกกันน็อกนั้นตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับราคาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะว่าซื้อมาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้จริงๆแต่บอกเลยว่าไม่แพงไม่แพงไม่แพงน้ำหนักเหรอ น้ำหนักถ้าถามผมว่าหนักไหมนี่ผมบอกก่อนว่าก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยว จะหาสเปคให้ผมจำไม่ได้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะเอาออกถ้าเราแบบว่าไม่กดตัวเนี้ย เนี่ยมันจะหมุนตามเห็นนะเอาไม่ออก แล้วเราต้องกดตัวนี้เพื่อล็อก นะล็อกเสร็จปุ๊บแล้วก็บิด แล้วก็เอาออก เห็นไหม เรียบร้อยง่ายๆนะสะดวกด้วย คือก่อนหน้านี้ผมมีที่เป็น dual action แบบมีสายมันว่ามันเกะกะเวลาเราขัดใช่ไหมสายเราก็ต้องพาดบ่า แล้วก็เลื้อยนะสายมันก็มีโอกาสไปโดนสีรถเดี๋ยวเกิดรอย ผมเห็นเพื่อนๆบางคนขัดสีนี่คือไม่ได้สนใจสายไฟเลยนะ ตัวสายไฟเนี่ยคือกระดาษทรายเลยนะ ไปขูดสีรถเป็นรอยนะครับ จะบอกให้ เพราะมันก็อมฝุ่นไงแล้วเราก็ไปลากอยู่บนตัวรถเป็นรอยครับ ตอนผมขัดนี่ผมต้องพันสายที่มืออ้อมสายมาที่บ่า ถ้าจำคลิปเก่าๆที่ผมทำให้ดูได้นะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ผมไม่ต้องมานั่งทำอะไรงั้นอีกแล้ว ขัดไปเลย เออสะดวก แล้วแบตเตอรี่ Total ผมมีหลายก้อนซะด้วย ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบนะครับ กดไลค์ครับ ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมการอัปเดตคลิป วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ตามรับชม EasyEasy6395 สวัสดีครับ